กฎเหล็กของธนาคาร เจ เอ็น บี ซี มีอยู่ว่า ห้ามพนักงานเป็นแฟนกัน ส่วนกฎเหล็กของการดู วี ซี ดี แผ่นนี้มีอยู่ว่า ให้ใช้ชมเพื่อการบันเทิงภายในที่พักอาศัยเท่านั้น ห้ามไม่ให้ทำการเปลี่ยนแปลง ทำซ้ำ หรือเผยแพร่ส่วนหนึ่งส่วนใด หรือทั้งหมดของแผ่น วี ซี ดี นี้ โดยไม่ได้รับความยินยอมเป็นหนังสือจากเจ้าของลิขสิทธิ์ ขอสงวนลิขสิทธิ์ทั้งหลายใน วี ซี ดี นี้ และห้ามใช้แผ่น วี ซี ดี เพื่อการอย่างอื่น ผู้ละเมิดจะถูกดำเนินคดีตามที่กฎหมายบัญญัติไว้สูงสุด ถ้าโดนจับได้ ขอให้ถูกไล่ออก ขอให้หัวใจช้ำชอก ขอให้หกล้มหัวเข่าถลอก อันเนี้ย ผู้กำกับเขาฝากบอก
Play Channel จัดเต็ม สาม รายการหนังคุณภาพเพื่อคุณ หนังสด Now Playing
Went away. So sad but true. For me there's only you. Been crying since the day, the day you went away. Oh, oh, yeah. Oh, I remember date and time. September twenty-second, Sunday, twenty-five after nine, in the doorway with your kiss. No longer shouting at each other, there were tears on our faces, and we were letting go of something special, something we'll never have again. I know, I guess I really, really know. But hey, so much I need to say. Been lonely since the day, the day you went away. So sad but true, for me there's only you. Been crying since the day, the day you went away.